สาธุครับ
อืม
ผมลืมถามไปสุทันโตแปลว่าอะไรครับหลวงพ่อ
อ่าเป็นผู้เป็นผู้ทรมานดีแล้ว
หมายถึงว่าทรมานกิเลสใช่ไหมฮะ
เออธรรมา พอพอต้อง ต้องทรมานตน จะได้มีความสุข จะได้เป็นใหญ่เป็นโต
สาธุครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกลางขุนแผนนะครับ ที่ตำบลวัดยม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่กับหลวงพ่อชมสุทันโตนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดกลางขุนแผนนะ หลวงพ่อครับ คือผมเดินทางมาประมาณสองครั้งแล้วที่วัดเนี่ย
ครับ
ก็เห็น กำแพงเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามมากเลยครับ
จ้า
แล้วก็งงกับชื่อวัดกลางขุนแผนเนี่ย หลวงพ่อพอจะทราบไหมครับว่าทำไมถึงชื่อนี้ครับ
วัด <coughs> วัดเดิมทีนำชื่อวัดกลางเฉยๆ ที่ฉันมาอยู่เนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
เพราะถ้าว่าวัดกลางเนี่ยมัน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 ซ้ำกันหลายวัด
ครับ
นะ ซ้ำกันหลายวัด เขาก็เลย
อ๋อ
<coughs> มาเติมว่า ว่าขุนแผนขึ้น เป็นวัดกลางขุนแผน แต่ที่จริงจริงๆมันชื่อวัดกลาง
อ๋อ อ๋อ วัด
นะ
ชื่อจริงๆนี่ชื่อวัดกลาง
จ้า
ผมก็นึกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับขุนแผนหรือเปล่า
ไม่อะ พอมันซ้ำกันหลายวัดไง
อ๋อ
ใครๆไปก็มาวัดโน้นวัดนี้มันไปหลายวัดก็เลยเจ้าวาดองค์กรเขาก็เลย อ่า วงเล็บขุนแผนขึ้นมา
อ๋อครับ
ก็เป็นวัดกลางขุนแผน
ครับอืม
จ้า
ก็คือเดิมเดิมทีแล้วเนี่ย ผมก็เองก็ไม่ได้รู้จักหลวงพ่อตั้งแต่ทีแรกนะครับ
จ้า
พอดีคุยกับพี่ธนพันธ์เขาตองหรือว่าพี่นวยเนี่ย
จ้า จ้า
ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของ หลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม คุยกันวัตถุมงคลอะไรต่างๆเนี่ย
จ้า จ้า
เสร็จแล้วก็คุยคุยถึงว่ารู้จักกับหลวงพ่อรูปหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสวัย
จ้า จ้า
แล้วก็ในในคราวที่หลวงพ่อสวัยเนี่ยประกอบพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะทำ น้ำมนต์หรือว่าทำพิธีกรรมเนี่ย ก็จะนิมนต์ให้หลวงพ่อชมเนี่ย
จ้า
ทำให้อย่างเช่นว่าน้ำมันเดือดๆเนี่ย
จ้า
แล้วก็เอาไปปะพรมผู้คนอะไรเงี้ย
จ้า
ผมก็เลยอยากจะมาสอบถามพูดคุยว่า หลวงพ่อเนี่ย ได้ร่ำเรียนวิชาอะไรจากหลวงพ่อสวัยบ้างครับ
ก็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 เรียนมารวมทุกอย่างอะโยมเพราะฉันอยู่กับท่านมานาน
เหรอฮะ โอ้
นะพออยู่มาสมัยก่อนจะเป็นฆราวาส
ครับ
ฉันก็อยู่กับหลวงพ่อไหวมา เพราะตั้งกับ
อืม
<coughs> ฉันมาอยู่ของจินดาตั้งแต่ศูนย์สามมาโยม
อ๋อ
มาตั้งแต่ศูนย์สามแล้วก็ได้มาเข้ามาหาหลวงพ่อไสวเมื่อวันที่
ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภา
อืม
จะมามาตั้งแต่ศูนย์สามมาวันที่สิบสามเมษา
ครับ
ฉันไปหาหลวงพ่อไหวก็วันที่หนึ่งพฤษภา
อ๋อ
สองพันห้าร้อยศูนย์สาม
อืม
ก็ไปฝากเป็นตัวเป็นลูกศิษย์หรือเป็นลูกบุญธรรมท่าน
อ๋อ
กับหลวงพ่อไหว
ครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อไหวแกก็พอเข้าไปก็ไปกราบท่าน ท่านก็ถามว่าเออมาจากไหนแล้วบอกผมมาจากนครปฐม มาจากวัดเกาะวังไทร
อ่า
หลวงพ่อเต้า
ครับ
บอกเออหลวงพ่อเต้าว่าเก่งนี่มาทำไมบอกมา มาเป็นลูกจ้างหรือมาทำงานที่คลองจินดา
อ่าฮะ
ก็เลยก็ท่านก็บอกหลวงพ่อผมกำพร้าพ่อ อ่าหลวงพ่อเป็นพ่อบุญธรรมให้ผมหน่อยสิ ท่านก็ไปหยิบ
อ๋อ
<coughs> ใส่ศีลนะ
ครับ
ใส่ศีลไอ้เนี่ยพระศีล อ่าใส่ศีลเนี่ยก็มาอ่าแล้วก็มาทำตามแล้วก็ท่านก็ตักก็มาผูกข้อมือให้ฉัน
ผูกข้อมือ อ๋อ
อ่าบอกก็ฉันก็ผูกข้อมือเอาเป็นลูกของฉันแล้วนะ
ครับ
ฉันก็เป็นลูกของพ่อ สวัยมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา
อืม อ๋อ
สองพันห้าร้อยศูนย์สามก็นับถือพ่อสวัยด้วยมาตลอด
ปีศูนย์สาม ครับอ๋อ
ทำงานเย็นๆว่างๆ ก็ไป <coughs> ก็ไปหาหลวงพ่อสวัย
ครับ
พายเรือจากที่พัก ประมาณกิโลได้ ก็พายเรือไปสมัยก่อนชอบใช้เรือของจินดา
อ๋อ ครับ
ก็ไปไปก็ไปทำช่วยหลวงพ่อไหวทำประหลัดขิก
ครับ
นะแต่เอามั่งถูมั่ง ก็ทำประหลัดขิก
อ่า
นะประหลัดขิกเนี่ยก็ไปช่วยท่านอะไรท่านก็คุยกับท่าน
ครับ ครับ
บางทีก็นอนค้างที่กุฏิท่าน
อ๋อ
ตีตีสามตีสี่ก็กลับพายเรือกลับ
ครับ
มาทำงานต่อ นะว่างๆก็ไปหาท่านเรื่อย
อ๋อ ครับ
ท่านก็รักเหมือนลูก
อืม
เหมือนลูกคนหนึ่งแหละ
ครับ
นะเป็นลูกแล้วก็เป็นลูกแล้วก็ปศสองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
ฉันก็บวชครั้งแรก ในวันที่ยี่สิบ <coughs> ในวันที่วันที่ห้ามิถุนาตอนนั้น
ครับ
บวชครั้งแรกเลยสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดก็อยู่มาที่วัดปิดารามกับหลวงพ่อไหวเนี่ย
อ่า
ก็บวชมาก็อยู่สองพรรษา แล้วก็สึกออกมาอะไรออกมาไปอยู่ติดต่อก็ช่วยท่านตลอดมา
อ๋อ ครับ
ทำอะไรท่านก็เรียกไป ที่วัด
อืม อืม
นักเข้านักเข้าฉันก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหกวันที่ห้ามิถุนาฉันก็ บนตัวบวชไว้เนี่ยที่มาบวชครั้งเนี้ย
อ๋อ
ฉันบนตัวบวชไว้แล้วก็บวช บวชวันนี้บอกว่าบนบวชพรรษาเดียว ก็จะสึก
เดี๋ยวนิดนึงครับทำไมถึงบนว่าจะบวชล่ะครับเป็นเป็นเพราะอะไรครับ
อ่า เรื่องทำกินนะ
อ๋อเรื่องทำกิน
อ่าก่อนนี้ก็ ทำกิน
ครับ
น้ำก็สมัยก่อนในคลองจินดาน้ำเค็มอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าน้ำเค็มเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยน้ำมันเค็มเหมือนกันว่า
อืม
ปลูกส้มก็ปลูกส้ม น้ำมันเค็มไม่มีน้ำรสส้มอะไรมันก็ยังว่า ก็บนตัวบวชทั้งพรรษานึกว่าเออถ้าได้ของดีอะไรดี
อืม ครับ
ก็จะบวชสักพรรษาหนึ่ง
อ๋อ
นะให้พรรษาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วก็พอดีบวชได้สักสามวันได้มั้ง
ครับ
ฝนก็ตกกระหน่ำใหญ่เลย
โอ้ได้น้ำ
อ่าแล้วก็ส้มส้มก็ดีอะไรก็ดีตั้งแต่นั้นมา
ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
โอ้
โอ้มันก็เรียกว่าได้ดีอะไรดีมา
ครับ
ก็ได้ดีมาเรื่อยมาจนสองพันห้าร้อยยี่สิบหกที่ฉันมาบวชครั้งนี้
อืม ครับ
มาสองพันห้าร้อยยี่สิบหกบวชวันที่ ห้ามิถุนายน
ครับ
มาบวชแล้วบวชแล้วก็จะสึก
อ๋อ
สึกไม่ได้
ทำไมครับ
นะ ก็ไปสึกจะสึกหลวงพ่อไหวไม่ยอมให้สึก
อ๋อ
เพราะว่าท่านสร้างอุโบสถอยู่ไปเห็นไหมนะอุโบสถนะ
เห็นครับ
นั่นแหละ
ยิ่งใหญ่มากเลยฮะ
เออนั่นแหละอุโบสถหลังนั้น
อืม
ถ้าสึกไปแล้วใครจะช่วย
ครับ
พ่อล่ะ ก็จะสึกนะครับเราก็จะสึกทุกทีก็จะสึกเราก็ยังว่าอย่างนั้นยัง
อ่า
อายุไม่เยอะนี่
อ่า
อ่าสี่สิบกว่าก็จะสึกแม่จะสึกก็สึกแกก็ขอร้อง
ครับ
ก็ไปบอกโยมที่บ้านว่าไม่ให้มันสึกก็อย่ามันสึกเลย
อ๋อ
ก็หยุดไม่ได้ก็อยู่มาอยู่มาอยู่มาจน จนอยู่มาเรื่อยมาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์
ครับ
และสร้างกุฏิอาตมาก็สร้างกุฏินะกุฏิหลังยาวใหญ่หอใจขาวทุกอย่าง
อืม อ๋อเหรอฮะ
อ่าวัดปีดารามสมัยก่อนมันก็ลุ่มน้ำท่วม
อืม
ที่มันสูงมันใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้
อ่า
ก็อาตมากับหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
พูดกงกง
อืม
ที่ความเจริญเข้ามา
ครับ
นะกำแพงมากำแพงวัดอะไรวัดอ่ะ
ครับ
นั่นแหละอาตมาเป็นผู้บริหารขับมะกุงมะโคทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
ที่โยมได้เห็นนั่นแหละ
ครับครับ
นะ
ครับ
ก็ทำมาโดยตลอด จนปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะ วันที่สิบเอ็ดมิถุนา วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
ครับ
เมื่อหลวงพ่อสุขสบายแกสิ้นบุญไปแล้ว เราก็ยังว่า สิ้นบุญแล้วเราก็ต้องอย่างว่าดวงมันไม่ดี ทำทับลมทับตายก็ยังไม่ได้อยู่ คนอื่นก็อยู่คนทำไม่ได้อยู่หรอกคนอยู่ไม่ได้ทำนะทั้งหมดนั่นแหละบริหารทั้งหมดนะครับนี่พูดเรื่องจริงไม่อายหรอก
อ่า อ๋อ อืมอืม
พูดได้เลยคุยไหนก็พูดได้
ครับ ครับ
นะโยมสำรวยอยากจะรู้ดี
อ่า
โยมสำรวยเนี่ยเราไปเจอกันบ่อยเขามีจะมีประหลัดขิกอะไรนะทั้งนั้นแหละ
ครับ อ่า
นั่นนะที่ตัวเขาแหละ
อ่าครับ
นะฉันก็เรียนนะวิชาหลวงพ่อไหวนะ
อ่า
อ่าเรียนมา บทวงกงอ่ะ
ครับ
ถ้าคนในคลองจินดานี่จะรู้เลยว่า อ่าที่คนที่ใกล้ชิดที่สุดหลวงพ่อไหวก็คือหลวงพ่อชมนี่แหละ
อืม
น่านอนกับท่าน
ครับ
ขอโทษเถอะท่านอยู่กับท่าน
อืม
เช็ดปากขี้ขี้พระเยี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ปฏิบัติท่านมา
อ๋อนะ
จนฉันมรณภาพ
ครับครับอืม
นี่พูดกงๆนะ
ครับ
นะไม่มีใครที่จะ ตบทงตบทองเลยก็คิดว่าฉันได้มาอย่างนั้นนะแต่ฉันไม่ได้คุย
อืม อ๋อ
เออเพราะคนที่เราเป็นศิษย์หลวงพ่อไหวจริงๆเนี่ยมันต้อง เอา ผ่าไม่ลวกได้ไหม
อืม
ไม่ลวกเนี่ยครับอย่างนี้ เนี่ยมือนี่ผ่าเลย
เหรอครับ
ครับนะ
อืม
หลวงพ่อไหวอะ
เหรอฮะ
น้ำมันเดือดเดือดเนี่ยอม
อืม
พ่น
อืม
นะ
ครับ
ก็ฉันนี่ก็ได้มาทั้งหมดนะ
อ๋อเห็นว่ามีงานเนี่ยหลวงพ่อไสวก็บอกให้หลวงพ่อชมเนี่ยไปทำให้ทำให้ญาติโยม
จ้า จ้า
อ๋อ
เพราะว่า ฉันเองเนี่ยแม้จะตบทองอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าหลวงพ่อไหวอยู่เนี่ยฉันจะไม่ไม่ทำ
อืม
เพราะว่าไงหนึ่ง ก็ต้องให้หลวงพ่อเขาเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ครับใช่ฮะ
เราจะไปแซงหรือจะไปทำให้เขาเห็นไม่ได้
อ๋อ
แต่โยมบางคนเนี่ยมาแค่ในฉันลงทองมั่งอะไรมั่ง ฉันไม่ลง
เออ
ฉันบอกกงๆอ่ะ
อ่า
เพราะไงครูบาอาจารย์พ่อเราอยู่
ยังอยู่อ่าครับ
ใช่ไหม เราจะไปลบหลู่ครูไม่ได้
ครับครับ
นี่เราพูดกันนะโยมนะ
ครับครับ
พูดกันได้เลย
อ๋
นะถ้าหลวงพ่อแกบอกเอาท่าน
อ
โยมมาไปพ่นน้ำมันให้โยมหน่อยนะกระทะแบบนั้นนะอยู่นั่นนะข้างๆกันนะนะกระทะเห็นนั่นนะ
ฮะ อ่าฮะ
นี่ นั่นแหละน้ำมันอยู่นั่นนะ
เออ อ๋อ
มาไปนั่นแหละ
ครับ
เราก็ไปถึงก็ต้องไปพ่นให้แกพ่นให้โยม
อ๋อ
เราก็ต้องไปกราบท่านก่อน
มันเดือดเดือดนี่ก็ไปถึงทำไงครับก็ไปกราบหลวงพ่อก่อน
กราบเท้าหลวงพ่อก่อน
อ๋อ
บอกหลวงพ่อขออนุญาตนะ
อ่าฮะ
ผมจะทำให้นี่พูด
อ๋อ
ตรงๆนะเพราะเราจะทำด้วยด้วย
ครับ
นั่นเองไม่ได้ นี่ บางคนก็
อ๋อ
ก็เดี๋ยวก็ไม่ได้นั่นก็ไปแข่งไง
อืม
นี่มันก็แข่งครูบาอาจารย์
ครับ
ฉันไม่เอา
อืม อ๋อก็เดี๋ยวว่าไปแข่งไปไปตีตนเสมอท่าน
ใช่ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละ
หลังจากนั้นนะครับหลวงพ่อ ออกมาจากวัดปรีดารามนี่เพราะ
ก็ออกวันที่วันที่หนึ่งวันที่สิบ วันที่สิบสามเมษายนสี่สาม
อ๋อ
ก็ออกไปอยู่วัดหลักสองก่อนอยู่สี่ปี
ครับ
วัดหลักสองราชบำรุงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เห็นว่าที่นั่นเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ออกเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อด้วยอืม
อ่าอ่าอ่าออกเรียนรุ่นแรก ที่นั่นก็เป็นที่ลือฮือฮา
อืม ครับ
อ่าแปลว่าครับ มาทำอะไรทำอะไรก็
อืม
เอาปัจจัยช่วยเขานะครับ
เหรอฮะ
ช่วยกองแล้วก็พัฒนาเรื่อยไปอยู่ที่ไหน
อืม
ไม่เคยขาด
ครับ
ทีนี้อยู่วัดหลักสองก็เจ้าวาดก็ดีอะไรก็ดีมีโยมบางคน ถึงว่าใครๆก็มาหาเรา
ครับ
เราไม่ได้เป็นเจ้าวาด
อ่า
ก็เลย อ่าคิดไปคิดมาก็เราก็จะไม่คิดจะมาเราก็อย่าอยู่นั่นก็อยู่ได้
อืม
แม่ก็อยู่ได้เราก็ทนอยู่ได้
ครับ อ่า
ทีนี้ก็โดยปีห้าศูนย์นะ
ครับ
ห้าศูนย์จตุคามกำลังดัง
อ๋อ
ตอนนั้นกำลังดังก็ <coughs> ก็เขานิมนต์มานั่งพุทธาภิเษก ไปนั่งพุทธาภิเษกโอ้โห
อ่า
ดีครับ ไปนั่งปกอะ ไปที่โน่นที่นี่ก็มานั่งที่อยุธยานี่มั่ง
อ่าฮะ
นั่งคู่ผู้ถึงไปถึงก็มาเจอ อ่าที่นี่ก็มานั่งที่นี่ก็มาเจอท่านพระครูเกษมพุทธิกร นะวัดลาดละหงอะ แล้วอาจารย์ชายวัดเรือแข่ง
อ๋อ อืม
ก็บอกหลวงพ่อ มาอยู่อยุธยาดีกว่าผมจะหาวัดได้อยู่ เราก็คิดไปคิดมาเออมันก็ดีเหมือนกันนะมาเที่ยวเที่ยวมา
อืม
มันชอบอะคนเราไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ได้
อืม ครับ
นะก็ย้ายจากวัดหลักสองมาเมื่อวันที่ หนึ่งวันที่หก วันที่หกมกรา
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ที่มาอยู่ที่เนี่ย
อืม
ก็ตั้งแล้วมาก็มาพัฒนาวัดกลางขุนแผนเนี่ย
อ่า
นะก่อนนี้ก็อย่างว่าก็มีมีอะไรก็มาพัฒนาทำ เนี่ยที่โยมได้เห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ
ก็ได้น้ำใจญาติโยมทุกคนที่นี่แหละ แต่อุปการะ
อ๋อ ครับ
ญาติโยมทางใกล้ทางไกลลูกศิษย์ลูกหา
อืม
ชาวต่างชาติมั่งชาวประเทศนอกมาเลเซีย
ครับ
สิงคโปร์ไต้หวันจีน
อืม
ก็มาหาไม่ขาด
ครับ
นะก็นี่แหละครับ
อ๋อ ก็ได้ได้มาพัฒนา
ใช่มันได้พัฒนา
อืมจากรูปรูปถ่ายเก่าๆเนี่ยผมเข้าไปดูเนี่ยโบสถ์เนี่ยโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างกันใหม่เนี่ยโบสถ์เก่าเนี่ยเป็นโบสถ์เล็กๆเหรอครับ
ยามือบทมันเล็ก
แล้วก็หลวงพ่อก็สร้างอันใหญ่ๆครครอบเลย
อ่าอ่าครอบหลังนี้ที่เดิม
อ๋อ
เพราะหลวงพ่อใหญ่นั้นท่านเข้าฝันไม่ให้ไม่ให้ย้ายไปไหน
อ๋อหลวง
ขอให้อยู่ที่เดิม
หลวงพ่อใหญ่นี่หมายถึงว่าพระประธานอ๋อเหรอครับ
พระประธานองค์ใหญ่อะ นั่งที่ขึ้นอยู่ข้างบนเห็นไหมนะ
อืม
นะองค์ใหญ่อะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงขึ้นไปชมดูหน่อย
นั่นน่ะ อ่าแม่องค์ใหญ่แกเข้าขวัญ
อ๋อ
ว่าห้ามย้ายย้ายไม่ได้ถอยหลังได้แต่ห้ามย้ายแบบนี้แต่ฉันก็จะย้ายไปแถบนี้สิแต่เบอร์เก่าไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องสร้าง
ครับ
ตรงนั้น
อ๋อก็เลยสร้างครอบเลย
อืม ใช่ทางครอบเลย
อื ม ก็ดีแล้วโอ้โหจะกี่ปีแล้วครับเนี่ยยังยังเห็นไม่แล้วเสร็จนะเนี่ยใหญ่มากเลยฮะ
นี่ ก็ที่ลงมือตั้งแต่ทำมาจริงๆก็ได้สองปีกับแปดเดือน
สองปีกับแปดเดือน
ที่ สองปีกับแปดเดือนที่ทำมาเนี่ยนะ
นะฮะ
ตอนนี้หยุดหยุดชั่วคราวก่อนไม่ได้หยุดเลยทีเดียวแหละเพราะเอาช่างไปทำตลาดการเรียน
อ๋อ
ตลาดการเรียนที่กำลังทำอยู่ทางโน้น
ครับ
พอเดี๋ยวทำตลาดการเรียนเสร็จ ก็อยากให้ต่อซุ้มที่หน้าวัดนั้นหน่อยแล้วก็อย่ามา ต่อ ต่อ <coughs> อุโบสถไปเลย
อ๋อ
นะ
โทษนะครับหลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อย้ายมาใหม่ๆเนี่ยมีพระภิกษุกี่รูปครับ
ทีแรกมาก็มีก็ไม่มีเดิมก็มีอยู่สองรูป
อ๋อ
นะฉันมาก็มามาก็มี ปีมันก็มี สิบสามรูปสิบสองรูปที่จะไม่อยู่นะ
อืม ครับ
ปีนี้ก็เข้าพรรษามีมีแปดรูปตอนนี้ก็เหลือหกรูปก็มีอยู่ขนาดเนี้ย
อ๋อ ครับ
สิบแปดรูปบ้างเจ็ดแปดรูปเก้ารูปอะไรเงี้ย
อืม
นั่นก็มีมาตลอด
อืม ครับ
ไม่เคยขาด
ก็คือพระก็ไม่ได้จำนวนเยอะมากเท่าไหร่นะอืมมาสภาพตอนแรกนี่วัดเป็นยังไงครับนี่
ใช่ใช่ โอ้โหมันก็มันก็มันก็รกแล้วครับ
เหรอฮะ
ก็คือวัดล้างอ่ะ
อืมเป็นวัดร้างดีๆนี่เอง
มันล้างอ่ะคนเขาเรียกว่าวัดกลางล้างวัดกลางล้าง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อ๋อ
อย่างก็มาบูรณะ
ครับอืม
อืม
ก็อยู่ตั้งแต่บัดนั้นมาเลยกี่
เนี่ยมาอยู่มาเนี่ยเข้ามาสิบห้าปีเนี่ย
สิบห้าพรรษาสิบห้าปีแล้วนะ
อ่าใช่ จะมาพัฒนาเนี่ยมันมันก็ดูมันลุ่มอะไรเนี่ย
อืม ครับ
เออทำนั่นเสร็จอะไรเสร็จก็ดีก็ขอน้ำใจญาติโยม
เออ
จะสร้างกุฏิ
ครับ
ทางใกล้ทางไกลก็จะช่วยกัน
อืม
คนโน้นบ้างคนนี้บ้าง
ครับ
ก็จะสร้างกุฏิพระอีกสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จ
อ๋อ
จะคู่กระโบสถ์ไป
ฮะ ครับอ๋อตอนนี้หลวงพ่อกำลังก็จะสร้างกุฏิอยู่ด้วย
นะโบสถ์ จ้า
อีกอีกกี่หลังครับตอนนี้
ก็จะสร้างสักจะเป็นห้องอ่ะ
อ่าฮะ
ทั้งหมดสักสิบสามห้อง
สิบสามห้อง
อ่า
อืม
<coughs> ก็จะทั้งเราอยู่ด้วยอะไรด้วยตรงนี้มันมันไม่ได้นะเพราะว่ากำแพงมันไม่ยันนี้
อ๋อ พื้น อ๋อ
กำแพงโบสถ์มันยงย้าย
อ๋อจะกำแพงมาถึงนี่เลยอืม
ใช่จ้า กำแพงโบสถ์มันเข้ามานี่
อ๋อเลยต้องต้องย้ายออกไป
ต้องย้ายไปอยู่ทางเนี้ยโยม
อ่าครับครับ
แต่กำลังเดี๋ยว เขามาถมที่อะไรให้ก็จะเริ่มทำก็จะเริ่มทำ
อ่า ครับครับ
ก็มีโยมมีจองจองไว้มั่งก็มีแล้ว
แล้วหลังหนึ่งเนี่ยเขาตกประมาณราคาเท่าไหร่อะ
ฉันก็ห้องละสองแสน
ห้องละสองแสนอืม
จ้าปรับปรุงเสร็จตั้งแต่เดิมทีขึ้นไปเนี่ย
ใครอยากจะเป็นเอ่อเจ้าภาพนี่ก็เดินทางมา
เจ้าภาพ จ้า
ร่วมบุญได้เลย
จ้า
นะฮะที่วัดกลางขุนแผนนี่เลยนะฮะ แล้วก็นอกจาก อ่ากุฏิแล้วเนี่ยก็ที่ยังเห็นเห็นยังยังไม่เสร็จเนี่ยก็คือโบสถ์เนี่ยแหละ
โบสถ์เนี่ยจะตั้งใจเอาโบสถ์เนี่ยให้มันเสร็จ
ครับ
นะ
อืม
ก็แบบเป็นอย่างวัดปีดารามนั่นแหละครับ
โอ้
นะแบบนั้นเลยครับ
แบบนั้นเลยอะฮะอ๋อ
นะ นะแบบนั้นเลยถ้าชีวิตเราจะอยู่ถึงไม่ถึงแต่คงยังไม่ตายนะ
<laughs> เห็นหลายๆอย่างนะหลวงพ่อลงไปในไอ้อะไรนะที่เขาเทปูนเนี่ย ไอ้กระบวยหรืออะไรแหละ
จ้า จ้า
อ๋อทำทำเองเลยแล้วก็
น่าขึ้นไปดูไง
ไป อ๋อขึ้นไปดูว่า
ว่าขึ้นไปดูก็เทกว้าโบสถ์เนี่ย เออลงเข้าไปก็ขึ้นไปให้เคนเขายกขึ้นไป
อ่า
ว่าเราไปดูด้วยว่าไม่นั่นไอ้เราอยากตายขึ้นใหญ่ลงมันก็ยังว่าก็เลยนั่งขึ้นไปบนนั้นเลย
อ๋อ ลงไปในในในนั้นเลยนะ
จ้า
แล้วไอ้ ที่ขับรถแทรกเตอร์ไอ้รถไถรถอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็ทำทำอะไรขุดดินเองเลยฮะ
พัฒนาหน้าดินที่โบสถ์เนี่ยเอามาลงมาดีแล้วก็เกือบเกลือนให้มันเรียบมันอะไรอ่ะทำไม่ได้
อ๋อพัฒนา อ๋อ ก็ทำเองหมดเลยอืม
นะขุดหลุม footing อะไรเนี่ยเราก็ต้องใช้ถ้าเราคนขุดก็ไม่ไหวแล้วโยม
อืม อ๋อฮะ อ๋อ
มันช้า
ครับ
นะกำพงกำแพงเนี่ยก็ต้องใช้มะโค
โอ้ พอพูดถึงกำแพงแล้วเนี่ย
อืม
มีดำริยังไงถึงสร้างเป็นมังกรนะครับเป็นความรู้สึกยังไงสุชอบหรือไง
อันนี้มัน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 ฉันก็มันยังไงมันนะ
อ่าฮะ
พูดกันโกงๆนะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสวัยเนี่ย
ครับอ๋อ
ท่านก็ชอบมังกร
อ๋อ
โยมก็คือพิจารณาดิที่โบสถ์นะมีหน้าโบสถ์จะมีมังกรพันเสาสองสอง
ใช่ใช่ซ้ายขวา
หลัง ถ้ามาสายป่า
อ่า
และฉันก็มาคิดว่า ลงกำแพงไปแล้วเนี่ย มานั่งนึกดูว่า ถ้ากำแพงทั่วไปมันก็จะมีหัวเม็ดกันนะไกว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 ร้อยร้อยไปเลย ใช่ไหมนะถ้าเป็นกำแพงก็ไปไป
ใช่
ฉันก็คิดว่าเรียกช่างมาก็มานอนนึกนิมิตว่า แล้วก็จุดธูปอธิษฐานจิต
ครับ
บอกกงกงอ่ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลาง ถ้าบุญบารมีเราได้เพราะ มังกรนี่มันสัตว์ใหญ่
ครับ
จริงไหมโยม
ครับ
แล้วมังกรนี่คนจีนชอบ
ครับ
เพราะว่าเราเรียกอะไรก็ได้ทั้งคนไทยคนจีนน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม ไปประเทศนอกคนจีนก็ทำบุญนะคนจีน
มาสากลสากล
ก็เลยนึกขึ้นมังกรขึ้น
อ๋อ
ก็เลยทำเป็นโค้งเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมางี้ก็โค้งกันเนี่ย
อ๋อ
คือเนี่ยแล้วก็ตรงกลางนี่เอาขุนแผน
มีขุนแผนเออ มีขุนแผน
ก็ไม่
<laughs> แล้วติดไว้เลยขุนแผน
ไอ้นี่ จ้า
โอ้เห็นก็มาโอ้โหยิ่งใหญ่มากตอนแรกโอ้โหทำไมแบบ กำแพงมั่นคงขนาดนี้หลวงพ่อต้องไม่ธรรมดานะฮะโอ้โห
ฉันว่าว่า
งบประมาณเท่าไหร่ครับกำแพงนี้
ไอ้ก็มันมันมันได้มาก็ทำไปโยม
อ๋อ
ถ้าคิดประมาณมันก็ไล่ตังค์นะโยมแล้วพูดกงๆนะโยมนะ
อะไร ครับครับ
เพราะว่ามันทำขึ้นมาได้ก็โยม
อืม
โยมก็มีศรัทธาเขามาเห็นเขา
อ๋อ เนอะ
เขาก็เกิดศรัทธา
ครับก็เนี่ยแหละจึงอยากจะเรียนเชิญกันนะฮะมาร่วมสร้างกุฏิสร้างโบสถ์สร้างกำแพง
จ้า จ้า
นะฮะเพราะว่า ลำพังหลวงพ่อองค์เดียวก็ไม่ไหวนะก็ต้อง
มา
ญาติโยมเนี่ยมาช่วยกัน
ก็มากน้อยอะไรก็โยมแม่ก็เห็นอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
โยมที่ศรัทธาขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าแกมากฐินปีแล้วเขามาเนี่ยก็เห็นนะ
อ๋อ
เพราะว่ามาปีก็งานก็เปิดเกิดเกิดเจริญขึ้นเจริญธรรมขึ้นน่ะ
เห็นว่าหลวงพ่อทำ อ๋อ
โยมก็เกิดศรัทธาขึ้น
อ๋อก็ร่วมบุญมาตลอด
อ่ารวมกันมาอะไรกันมา
อืม
ถ้าไม่ศรัทธาเนี่ยโยมนะไม่โยมไม่ศรัทธาก็มันก็อยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะโยม
นะฮะ
มันก็ขึ้นศรัทธาของโยมเพราะเงินเอามาจากโยมไม่ใช่ฉันไม่ไปทำอะไรได้จริงไหมโยมจริงไหมนี่พูดกันลงกงๆนะ
อ่า อ๋อครับครับ ครับครับ ใช่ครับใช่ครับหลวงพ่อ
อืมเพราะว่า เราก็ทำด้วยความจริงใจเพราะเงินเขาจบแล้วจบอีกมันร้อน
ครับ อ่า
เราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ให้โยมเห็น
อ่า
นี่โยมที่เกิดศรัทธาเพราะว่าเราคนทำจริงนะโยม
อ่า
ฉันได้มาจริงทำจริง แม้แต่ญาติโยมมาถวายสังฆทานทุกวันเนี้ย เก็บมาก็เป็นค่าแรงไปเป็นค่าแรงไป
อ๋อ ค่า
ค่าของค่าอะไร ฉันก็ได้ไปไหนแล้วข้าวโยมก็ใส่บาตรให้กิน เนี่ยเราใช้อะไร
อืม ก็มาทำทำวัดทำโบสถ์นี่อย่างเดียว
ค่าแล้ว มาทำไว้ทั้งนั้นนะโยมฉันพูดตรงๆนะ
อ่า หลวงพ่อครับถ้าใครอยากจะแบบโทร สอบถามหลวงพ่อตรงๆนี่มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
ไม่
อ่าครับนิมนต์ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
แปดสองห้าแปด
แปดสองห้าแปด
นะ
อันนี้คือสายตรงสามารถ
สายตรงกับหลวงพ่อเลยนะ
โทรมาได้ ไม่มีลูกศิษย์อะไรว่านะครับ
ทุกคน ไม่มีใครมาไม่ไม่ไม่รังเกียจใจอยากดีมีจนมาได้หมด
<laughs> อ่าครับก็เรียนเชิญกันมาทำบุญนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหลวงพ่อ
นับถือถือหมด นะ